พินัยกรรมอะไรให้นางขอบ้างนางขอก็ได้ทรัพย์อันนั้นไปเต็มๆเลย แล้วหลังจากนั้นทรัพย์ที่เหลือก็มาแบ่งชั้นมาแบ่งให้ทายาทค่ะทายาทเหลือใครกันลูกไง ลูกที่รับรองบุตรแล้วไง อันนี้แหละค่ะลูกก็ได้เมียก็ได้ ทรัพย์นั้น อยู่ที่ครอบครัวหมดเลยญาติแตะไม่ได้เลยดีไหม อาจารย์มาบอกทางออกให้ดีไหมชัดเจนไหมถ้าชัดเจนรัวๆให้อาจารย์หน่อยค่ะ ชัดเจนไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องชัดเจนไหมคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายหรือผู้ชายผู้หญิงให้ทำแนวนี้ทุกประเด็นทุกคู่เลย ชัดเจนไหมเคลียร์ไหมคะ เข้าใจเห็นว่าเข้าใจให้อาจารย์หน่อย ใช้พลังเยอะมากเลย จะสองชั่วโมงละ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปนะครอบครัวชาวต่างประเทศรออยู่นะ